รีวิวถ่านกะลาอัดแท่งจากกะลามะพร้าว 100% ค่ะ ของทางร้านย้ำเลยค่ะว่าเป็นกะลามะพร้าว 100% ค่ะ เผาจากกะลามะพร้าว 100% นะคะ คุณสมบัติของถ่านกะลามะพร้าวนะคะ ไฟจะแรง ควันน้อยหรือเรียกว่าแทบไม่มีควันเลยนะคะ ใช้งานได้นานค่ะ ก่อติดง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานมากๆค่ะ ขี้เถ้าก็น้อยด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำรีวิวต้มน้ำลำไยค่ะ ก่อจากเตาถ่านนะคะ ใช้ถ่านเพียงสองก้อนค่ะ ก็จะอยู่ได้นานมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำลำไยค่ะ หอมๆเลย ใครที่ทำน้ำลำไย น้ำเก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบต้มขายนะคะ ลดต้นทุนการซื้อถ่านนะคะ จากถ่านไม้ค่ะ สามารถใช้ถ่านกะลาอัดแท่งแบบที่กุ้งรีวิวได้เลยค่ะ หนึ่งก้อนนะคะ น้ำหนักจะ 150 กรัมถึง 180 กรัม แล้วแต่น้ำหนักก้อนนะคะ ใช้งานได้นานมากๆค่ะ หากใช้ไม่หมดในคราวเดียวนะคะ ถ้าเราก่อไปแล้วก็สามารถนำไปดับ โดยการจุ่มน้ำแล้วก็วางทิ้งไว้ให้แห้ง ครั้งต่อไปจะใช้ค่ะ ก็นำมาก่อได้เลย อันนี้ลูกค้าจะดูได้เลยนะคะว่าที่ก้อนของเขานะคะ ระหว่างการเผาไหม้ค่ะ ของไฟก็จะลุกนะคะ ใช้งานได้นานมากๆนะคะ ใครที่ประกอบธุรกิจร้านอาหาร ทำธุรกิจอาหารประเภทต่างๆ ลองตัดสินใจดูนะคะ ให้เลือกใช้เป็นถ่านกะลาอัดแท่งแบบที่กุ้งรีวิวได้ หาซื้อได้ที่ร้านกุ้ง ร้านตั้งใจรวยอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หรือว่าลูกค้าจะสั่งออนไลน์กับเราก็ได้นะคะ จำหน่ายออนไลน์จะส่งทั่วประเทศค่ะ ดูรีวิวแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ